ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງກຸ້ງບ່າວລາວວິຖີຊີວິດ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້ານ້ອງອານົນເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານພະລານໃຕ້ເນາະ. ລັດເຊົ້າ 6-7 ໂມງມາສົ່ງນ້ອງອານົນຫຼິ້ນນຳແມ່ເຖົ້າພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວ ເພິ່ນຍັງຫຼິ້ນນຳແມ່ເຖົ້າຢູ່ດຽວນີ້ <laughs> ມາຮອດແລ້ວ. ໝານ້ອຍຄິດຮອດແມ່ເຖົ້າ ກະດົນໆມາເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ມາລັດເຊົ້າແລ້ວກະປະມານທ່ຽງໆພຸ້ນແຫຼະ ສາມິງຊິມາຮັບເອົາເພິ່ນ. ວ່າແຕ່ມາແລ້ວກະພາກັນມາຫຼິ້ນກອງດິນຊາຍໄວ້ແຫຼະ ຫຼານດອກພາມາ. <laughs> ແມ່ເຖົ້ານີ້ກໍໄລ່ຕາມກົ້ນ. ໄປໃສອະ ໄປໃສ ຊິໄປໃສແມ່? ໄປ ຊິຍ່ຽວບໍ່ນະ? <laughs> ຊິຍ່ຽວ. ເພິ່ນເອົາລົດມາຫຼິ້ນ. ໃຊ້ແພລີໄດ້ຊະ ມາແລ້ວແມ່ ມາຫຼິ້ນແລະນອນເດີ ຜູ້ສາວ. <laughs> ພໍດີແມ່ຫາກະມາແຕ່ວັດພີ່ນ້ອງ ພໍດີໃນວັດມີອັນນັ້ນເນາະ ເພິ່ນປະຕິບັດທຳນະ ຫາກະວິດ. ແມ່ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ຫຼິ້ນນຳຫຼານ
ຫຼິ້ນນຳຫຼານ. ໜາວນະແມ່ເນາະ.
ໜາວ.
ແມ່ຈະໃສ່ໝວກ.
ມາແຕ່ວັດ. ອໍ ມີກວດອັນນີ້.
ພໍ່ ໄດ້ພໍ່ກໍຫາກັນມາແຕ່ວັດ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
<laughs> ມີຖືກວ່າເຫຼົ້າອີກບໍ່? ເຫຼົ້າບອງຢາ. ຝາກອານົນໃນແມ່ນີ້ແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍກໍໄປເປີດຮ້ານແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ ໄປເປີດຮ້ານພຸ້ນແຫຼະ ທ່ຽງໆພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິມາຮັບເອົາເພິ່ນ. <laughs> ໝານ້ອຍ ໃສ ມາເບິ່ງໜ້າໝານ້ອຍກ່ອນ ເບິ່ງໜ້າໝານ້ອຍກ່ອນ. ໃຫ້ຫາມແມ່ເຖົ້າພໍ່ເຖົ້າຕະຫຼອດເດ້ນີ້ ໃຫຍ່ແລ້ວກໍແຮ່ງຕິດ. ອານົນເອີຍ ສະບາຍດີລຸງປ້າເດີລູກ. ນົນ ຫາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຄັບ ສະບາຍດີຄັບເດີລູກ. ແນ່ ສະບາຍດີງາມໆ <laughs> ສະບາຍດີງາມໆ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັບນ້ອງອານົນເດີ ຄລິບນີ້ ເຫັນພີ່ນ້ອງຈົ່ມຫາ ເຫັນໜ້ານ້ອງອານົນຫຼາຍມື້ແລ້ວ ຄິດຮອດເນາະ ແມ່ນບໍ່ລູກ? ຫຼິ້ນຫຍັງອະ? ຫຼິ້ນຫຍັງຢູ່? ຫຼິ້ນຫຍັງຢູ່?
ລົດຕັກ ລົດຕັກດິນ.
ແມ່ນ ຈະເຮັດເຄື່ອງຂາຍກັບທ່ຽງໆ ພຸ້ນຕິແມ່?
ເອີ
ເຮັດບໍ່ໄຂ່ມື້ນີ້?
ເຮັດດອກ.
ເຮັດຈັກແຕະ? ດຽວນີ້ຈະເຮັດຈັກແຕະ?
แล้วก็แปดแตะ
ป้าแปดแตะพุ่นนะ
ก็เลย
เห็ดหลายเนาะปานนั้นยังบ่พอกันได้เห็ดแปดแตะกัน
บ่พอกัน ไหนบ่พอ
ตอนเห็ดมันเมื่อยแต่เวลาขายอะม่วนหน่อยเนาะ ขายแป๊บเดียวย่ำๆย่ำๆคนแบบ มาบัดเดียวนะ เวลาขายนี่ม่วนแต่ว่าเห็ดนี่
ขายบ่นะบ่
มันค่อนข้างยุ่งยากนะพี่น้องเวลาเห็ด
หน่วยจะได้
ขายยัง
หน่วยจะได้
หน่วยเท่าได้ ฮะ
เอาด้วยนะ
ก็เดี๋ยวหน่วย 5,000 วะ
เอาหน่วย7,000มีบ่ค่าไฟบ่บ่ฮะ เอาได้ไหมจะไปเอา
เลือกบ่เป็นได้แม่
ค่าไฟ
มักพร้าวไผ่มีบ่
ยังเหลือน้อยเดียวสองหน่วย
หวานอยู่บ่ หวานอยู่บ่
หวานอยู่
<laughs> หน่วยเท่าได
หรือ8,000
8,000ตัวใหญ่
8,000ก็ได้ว่า 5,000
โอ้ยบ่ได้ <laughs> หาชื่อยาก
<laughs> แม่เอาจากหน่วย
สามหน่วย
เอาหน่วยเจ็ดบ่เอาหน่วยเจ็ดสามหน่วยสามก็ได้
โอ้ย สามหน่วยชาวก็ได้หน่วยเจ็ด
สามหน่วยเศร้าอ่ะ จะได้มะพร้าวไผ่นี่ใดอันนี้ใด
หน่วยแปดนะ
หน่วยแปด
แม่ มะพร้าวไผ่ให้หน่วยแปด
เอาตัวนี้หน่วยเดียวเนาะ
แต่มะพร้าวอันนี้สามหน่วยเศร้าได้อยู่ เอาตัวสามหน่วยเศร้านั่นแหละ
เอาสามหน่วยชาว
เอาตัวหวานๆใหญ่ๆหน่อยเด้อ <laughs>
8,000ก็มี
มะพร้าว
7,000ก็มีตัวใหญ่ตัวน้อย อ่อนและแก่ อ่อนอ่อนอ่อน
เอาไปส่งให้เขาเลย
เดี๋ยวพอเอาเปลวพายนำอยู่เลย
จะมาแต่บ้านได้นี่
มาเถอะ
ออกมาแต่บ้านเถิมปุ๊
ให้หน่วยใหญ่เลย
ไปเอาเงินนำแม่เขาเลย
โอ้เขาจองแล้วนะ
เขาจองแล้วบ่
เออไปส่งเขาเลย
อันนี้เพิ่นจองแล้วเด้ ข้าวหาวก็มีเนาะ <laughs> ก็จะขายดี จิ๋วจิ๋ว
ใหญ่ตัวใหญ่บอกไปขาย
เย่นนนน มะพร้าวลูก
แต่พาแม่หน่วยมาขะไผ่อินยา
ขอบใจ
ขอบใจขอบใจคือกัน
ตัวแก่บ่มีบ่
เต้มะพร้าวหาว
ข้าวหาวบ่
หน่วยเท่าไหร่
หาวมันบ่ 7,000ตัวหาว
หาวก็มีจะเจ็ด
ที่แน่สองหน่วยนะ
เอาลายอยู่บ่
เอาสองหน่วย
เอาหน่วยใหญ่เด้อ
แม่ชื่อว่าเห็ดหยังกระปุ่นบ่
เฮ็ดน้ำกระปุ่น
โอ้ยว่าเราก็อยากเด้เนาะอยากกินอยู่น้ำกระปุ่นเนาะ คิดอยากอยู่ได้อยากกินสิมื้ออันอีแม่ <laughs> จะมีเห็ดบ่แซ่บ
กระปุ่น อยากกิน
ทำมะพร้าวหาว <laughs> ต่อเพิ่นสามหน่วยซาว <laughs> ตะกี้ก็ราคา 5,000เนาะขอบใจเด้อ <laughs> ตะกี้หน่วย 5,000 จุมื้อนี่บ่ได้แล้วพี่น้อง มะพร้าวน้องนนท์มะพร้าวนนท์เอ้ยพาไปพาแม่เฒ่าไป เลือกเอาหน่วยได้ไปพาแม่เฒ่ากินไปป้าเอาหน่วยใหญ่
<laughs>
<laughs> เอาหน่วยใหญ่ชุดเลยบ่
เอาหน่วยมาผ่าไผ่ฮะ พอจะพาฮะ
ใช่อีพออีใช่
หน้ามาพลังฮะ อันนี้แม่เห็นหนักพอพูดลูก
อันนี้แม่ม่านแม่ปุ่งเนาะ กินดีได้เนี่ยน้ำมะพร้าวเลยพี่น้อง
หน้ามาพลัง
ได้มาผ่าเองเลยพี่น้องวันนี้ อีพอเป็นข้าวเวียกเนาะสามีก็เลยผ่าเอง อันมะพร้าวไผ่เบิ่ง นี่ก็เริ่มเลย คือสิอ่อนเนาะ
อันวัวกับพ่อพันตัว
ผ่ากะเพราค่ะ มาตะบันเทิมได้ไหม
จะซื้อในกล่องกินข้าว
ตะบันเทิม มาลูกผ้าถือได้ไหม
เอาไหมลูกเอามาเอาแม่ป้าละ
เอามาเอามาลูก
ยังเฮ็ดน้ำขุ่นเชื่องไม่ได้กุกมามันเอาเม็ดเขา
<laughs> บ่ มะพร้าวก็ยานกันบ่ สิได้กินอยู่บ่มะพร้าวนี่แม่ ผ่าบ่ค่อยเป็นปานใดเลย เอาไว้กว่าลูกอยู่เฮ็ดใช่ไหม ไว้ไม่เตาไว้ เอามาแกงเองใช่ปะนี่ สิหน่วยบ่ใหญ่ปานใดเนี่ย ผ่าจนจะชุดแล้วก็ยังบ่เหาะใช่ไหมแม่ เหาะแล้วได้แม่ เหาะแล้วเหาะแล้ว นี่เหาะเลย <laughs> เหาะเลย แต่มันอ่อนละส้มแก่ๆแน่ก็หวาน
กินข้าวลงมา
กินมะพร้าว วิทย์แล้วบ่แม่นะ ปฏิบัติธรรมอะ
แล้ววิทย์วาดในบุญกองเขา
บุญกองคำมาได้อีก
มือวาดนี่แหละจ้ะ
บ่ได้งานบ่
บ่ ลูกมันนี่
แม่ บุญงานนั่น ให้หูแต่บอกลาบอก
เออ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 ทับแล้ว
อยากจะบอกไปแต่ เว้าบ่ออก ขอยังคำตอบ จะบ่ตรงกับสิ่งที่ต้องการฟัง
นักเด้
แล้วคือจะแก่แห้งได้แม่นี่ อ้าวฮอดแล้วคราวนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้ว
โอ้ฉันว่าอันนั้นผงพี่อ่อนสิ ตัวนี้อ่อน
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว เย้
ตัวนั้นก็อ่อน
นี่ มา เอามาเจาะกันเลย อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย
อะไรอะไรลูก
นี่
อะไรเนี่ย
น้ำเต็มเลย
โอ้
เอาสิมาถอกกัน
ยัง
สิหวานเหมาะ ลองเบิ่ง
ย่างเหรอ ย่าง รถ เป็นนะคุณตำรวจ
คุณตำรวจ <laughs>
คุณตำรวจคุณตำรวจ คุณตำรวจค่ะ
คุณตำรวจคาบ
คุณตำรวจค่ะ
เอาขอไปสิเลย อ้าว กำลังออก <laughs> อย่าเคาะแม่ลูกบ่เคาะบ่เคาะ
ไอเติบบนนั้น
เย่ โอ้หลายเลยแม่
มันอยู่หลีแหละ
เป็นเพิ่งเลยนี่ตอนนี้เราก็ผ่าได้น้ำจนเกือบเต็ม จะถือสิเฮียลูกว้าเฮียคักๆเลย
ได้
ไปไปไป <laughs> ไปไม่ถือนำ
บ่ได้กิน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 อ้าย
แม่เฒ่าจะบ่ได้กินแล้วปะเนี่ยเอาชิมเบิ่ง ให้แม่ชิมมันก่อน
เออหลายเติบ หลายเติบเลย
สดนะแม่ชิมแล้วหวานบ่ ใส่อันนี้ไปก่อนจังหน่อยจังสิเอาจอกมาใส่ <laughs> แซ่บบ่
หวานเออ
มะพร้าวไผ่เนาะหวานแน่นอนตัวนี้ก็สิผ่า
หวานคักเลย
อันนี้แก่ แก่คักเนาะสิผ่าพี่น้อง มา เออปลาตก แข็งแห้ง
ระวังระวังเลย
ดอนป้องป้องเลยเนี่ย
แก่แล้วบ่เป็นกินแล้วให้มันสุกเป็นขนมเลย
แก่แห้ง นั่นแหละเนาะ
นี่ตัวนี้สิบ่ได้กิน
เออ มันแก่แห้งมัน เอออย่า ไป
แข็ง
เอาออก
เอ๊ะมันแรงมาสิ
เออ นี่แก่แห้งเนาะ แม่ว่าเอาไว้เฮ็ดขนมมันแก่แห้งแหละเอาไปนะ เอาไปขูดขูดเฮ็ดขนมมันแก่ นอนกินบ่นอนอะ เป็นกินอยู่บ่นี่เอาบ่
บ่ยากบ่ยาก
กินกะยาเอา กินแต่น้ำมันอะไรมันแก่แห้ง
ครับ ได้แล้วเอาขนม
มานอน
กิน
ไม่ก็อยู่
กินกินกิน
ชิมน้ำมะพร้าวก่อน หวานไหม
หวาน
ฮะ
มันแก่มันตัวนี้สีบหวาน
นอนบ่ ดันมาพูดกิน
นี่เนาะ
ยกเลยได้พี่น้อง บ่ได้ใส่จอกได้ยกเลยได้
เอ้ย
เออหวาน
ว้าว ความแล้ว
หวานหวานหวาน
ความแล้วความแล้ว
อันนี้ก็แก่นี่ โอ้ยน้ำกระปุ่นก็ได้เลยไหม ได้ไหมเนื้อมันอ่อนกว่าปะ
อ่อนโพดที่เห็ดขนม อ้าว อ้าว
นอน
อ้าว
มือไหนแม่บ่ มือบ่ บ่มือ อยู่นำแม่เฒ่าบ่ อยู่นำเฒ่าเด้อ ก็สิได้เมื่ออะไรช่วยเติบเลย8 โมงปลายเลยสิเมื่อเปิดห้าง จะหน่อย9 โมง 10 โมงจังสิมาเอานนท์10 โมงนั่นแหละ เออ 10 โมงจังสิมาเอาน้องอนนท์ แม่สิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้า แม่นนท์อยู่กับแม่เฒ่าไปก่อน สำหรับคลิปนี้สามิงก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมและก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี นนท์ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย พี่หลังเท